ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆมาแล้วมาตามนัดเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยมาแล้ว
ใช่ครับ
มาตามเคยเลยจริงๆเอาทั้งสาระและก็ประโยชน์มาให้กับท่านที่เน้นๆกันเลยจริงๆก็คือความอร่อยสำคัญมากสำหรับผมผมคิดว่าจริงๆและเชื่อไหมท่านผู้ชม ไปมาทั่วโลกนะเห็นจริงๆนะว่าอาหารไทยนี่อร่อยที่สุดจริงๆ
มาก
จริง
ผมไม่ได้เพราะผมเป็นคนไทยพูดนะฮะ
ครับ
ผมชอบอาหารอื่นเยอะแยะเลยนะอาหารญี่ปุ่นนี่ผมชอบ
ครับ
มากด้วย
ครับ
แล้วก็ชอบอาหารฝรั่งเศสชอบอิตาลี
ผมชอบอาหาร
ใช่
ชอบอะไรชอบ
อิตาเลียนเงี้ยชอบ
ชอบแต่
ผมชอบอาหารไทยที่สุด
มันหนีไม่พ้น
หนูว่ามันหลากหลายอ่ะ
โอ้ใช่
คือที่เราชอบเพราะว่าหนึ่งคือหลากหลายภาคเหนือก็อีกแบบหนึ่งแกงส้มภาคเหนือ
ฮะ
ถูก
กับแกงส้มภาคใต้ก็ไม่เหมือนกัน
ถูกถูก
ถูกไหมแกงกะทิภาคเหนือกับแกงกะทิภาคอีสานก็ไม่เหมือนกัน
ถูก ไม่เหมือน
ออมเอิมแกงเลียมันมีให้หลากหลายแล้วบ้านเราหนูบอกเลยนะว่าหนูกล้าพูดคำนี้ว่ามีเมนูเยอะที่สุดในโลก
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เยอะน่าจะเป็น
น่าจะเยอะน่าจะเยอะมากแต่ที่สำคัญที่สุดเลยครับเราอยู่ใน
ใช่ฮะ
สิ่งส่วนที่เขาเรียกกันนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าแหลมทองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่ทั้งใกล้ทะเล
ครับ
แล้วก็อยู่ทั้งใกล้บกแล้วก็ใกล้อารยธรรมอื่นๆอีกมากมายทั้งจีนทั้งอินเดียนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไหลหลั่งมาที่นี่
สภาพอากาศเราก็โอ้โหมีสบายเลยปลูกอะไรก็ขึ้นดิน
โอ้โหปลูกอะไรก็ได้ เลี้ยงอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
เขาเรียก
ก็ดี
หิมะก็ไม่มี
ประเทศเรานี่อยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเส้นศูนย์สูตรอยู่ตรงไหนครับ
ก็เลยเส้นหนึ่งสูตรมาก็เป็นเส้นศูนย์สูตร
โอ้ยเก่งมากเก่งมากนะฮะไปเรียนใหม่เถอะนะฮะไปเรียนหนังสือใหม่เถอะหรือถ้าไม่ไปเรียนใหม่ก็ดูเลยว่ามีปัญหามีอะไรบ้าง
นี่
ครับ
แต่วันนี้หนูอยากให้ฟังแล้วท่านจะคิดตามแล้วหนูบอกเลยว่าใช้ได้กับชีวิตท่านจริงๆ
อ๋อ ได้ครับโอเคครับ
หลายครั้งในชีวิต เราวิ่งหาความแน่นอน จนหลงลืมไปว่าชีวิตนั้นน่ะ ไม่มีความแน่นอน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ดี
เออใช่
ถูกไหมฮะ
ชีวิตคือความไม่แน่นอน
ใช่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะฮะขนาดเราง่วงเขาก็ไม่ให้เรานอน
คนละเรื่องนะคนละเรื่องอ่านต่อไปฮะอ่านต่อไปฮะ
ไม่ใช่ ต่อไปฮะ วันนี้ล้ม พรุ่งนี้ก็ล้มได้อีก แต่ต้องไม่เจ็บ เท่าเมื่อวาน เข้าใจใช่ไหม
ล้มให้เป็นล้มให้เป็นล้มแล้วมาเป็นประโยชน์
คือเราเคยล้มแล้ว เราล้มอีกได้แต่อย่าให้มันเจ็บเท่าเมื่อวาน
เช่นเราเคยเป็นโควิดแล้ว
ครับ
เราอาจจะเป็นโควิดอีกได้
ครับ
แต่อย่าให้มันเป็น
มากกว่าเมื่อ
โอเคโอเคโอเคอ่านต่ออ่านต่ออ่านต่อ
บ้าบอ
เอา
จงทำในสิ่งที่ชอบและรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ
เฮ้ยอันนี้ดีมาก
ใช่ครับผมจะทำในสิ่งที่ชอบและไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบครับ
ต่อไป
ครับ
ครับ
บุญคุณ ยิ่งเรียกร้องยิ่งไม่มีใครอยากตอบแทน
อันนี้สำคัญ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เฮ้ยจำได้ไหมว่าฉันอย่างง้นไม่ได้ไม่ได้
ต่อไปครับอย่าให้ท้องฟ้าไม่สดใสเพียงเพราะก้อนเมฆก้อนเดียว
โอ้โหนี่
โอ้โหอันนี้คมสุดๆจำไว้เลยอันนี้คมมากๆครับครับต่อครับ
เนาะ อย่าเดินวนเหมือนนาฬิกาให้เดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทิน
โอ้โหอันนี้ก็คม
โตพอหรือยังที่จะเลือกคนไหนควรรักษาไว้
โอ้
โอ้โหนี่ชอบนะ
อันนี้สำคัญนะ
เราโตพอหรือยังพอที่จะรู้ว่าคนไหนสำคัญคนไหนไม่สำคัญ
ใช่
และสุดท้ายครับ ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ แต่เริ่มตอนคิดได้เมื่อไหร่
วันนี้ข้อคิดของคุณดีมาก
ชอบมาก
ดีมากๆเลยนะขอขอบคุณคุณสุทินนะฮะ
อาสุทิน
ที่ให้ข้อคิดดีๆอย่างนี้มากับรายการมีก็เอามาอีกนะครับแต่วันนี้ผมมีข้อคิดเหมือนกันแต่เป็นข้อควรระวัง
ครับ
เราได้ยินคำว่าโกโก้โกโก้โกโก้เราก็ชอบใช่ไหมโกโก้ใครก็ชอบใช่ไหม
ใช่
อ่ะจริงๆโกโก้มันก็มาจากช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ส่วนหนึ่ง
ช็อกโกแลตมาจากโกโก้ฮะ
ใช่
อ๋อใช่
แล้วโกโก้
แหม
มาจากต้นโกโก้
ที่ดังในบ้านเรานะก็คือแบบ
ท่านผู้ชมครับเซอร์ทั้งคู่ครับฟังตรงนี้ดีกว่ามันมีทั้งประโยชน์และโทษข้อควรระวังในการรับประทานโกโก้มันก็ต้องมี
ไม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียของการกินโกโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ ข้อควรระวัง
ข้อควรระวัง
เอาควรระวัง
เชิญครับ
ข้อควรระวังนะครับ ผมย้ำก่อนนะฮะถ้าบริโภคมากเกินไปเนี่ยอันนี้คือจะเป็นการส่งผลข้างเคียงเลยนะฮะ
ครับ
คาเฟอีนในโกโก้เนี่ยนะครับอาจทำให้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจบางรายเกี่ยวกับอาการหัวใจบางรายเนี่ยเกิดอาการใจสั่น
ใช่
ใจสั่นได้เหรอ
อีกทั้ง
ใช่ครับ
ใจสั่นได้ครับอีกทั้งยังเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ
ครับ
ทำให้ที่ผู้ที่มีหัวใจที่เต้นผิดปกตินะครับมีอาการแย่ลงได้
เพราะฉะนั้นบางทีท่านกินสังเกตตัวเองด้วยนะฮะ
ใจสั่นใช่ไหม
เดี๋ยวจะพูดตรงนี้คนกินกาแฟและใจสั่นได้ยินบ่อยๆแต่อยู่ๆแล้วบอกพอเพื่อนกินโกโก้บอกใจสั่นแล้วบอกแกบ้านี่ไม่ใช่กาแฟซะหน่อยให้เข้าใจใหม่นะฮะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ครับมันเป็นไปได้จริงๆมันเป็นไป
มันเป็นไปได้
อ๋อ
ได้จริงๆครับทีนี้มาดูว่าปริมาณโกโก้ที่แนะนำให้บริโภคต่อวันนะครับก็คือ 19-54 กรัมนะครับสำหรับดาร์กช็อกโกแลตนะมาในโหมดของดาร์กช็อกโกแลตนะควรบริโภคประมาณ
อ๋อ นี่
46-100 กรัมต่อวัน
อ๋อ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์จากโกโก้ที่มีสารโพลีฟีนอลนะครับก็
ครับ
16.6 ถึง 1,080 มิลลิกรัมต่อวัน
อืม
อันนี้ท่านฟังท่านอาจจะงงหน่อยนะฮะ
ครับ
ฮะ
ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากฮะ
ครับ
รู้แต่ว่าอะไรเป็นอะไรแต่อย่างน้อยที่สุดท่านรู้ไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่นี่100
น่ะ
กรัม
ใช่ครับ
มองไว้ก่อนเลยอ๋อนี่100 กรัมเมื่อกี้บอก46ถึง100 กรัม
100 กรัม
ก็อย่าให้เกินแผ่น
ก็ อันนี้ทานได้โอเคเกินนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ไม่ได้
โอเคครับ
ทีนี้น้ำตาลในผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโกโก้นะครับอาจจะไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด
ใช่
รวมถึงรบกวนการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ผลิตภัณฑ์จากโกโก้เนี่ยครับอาจชะลอการแข็งตัวของเลือดเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อผู้ที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติ
ใช่เพราะว่าเลือดมันจะไม่แข็งตัว
ครับ
ใช่ครับคาเฟอีนในโกโก้นะครับอาจเพิ่มแรงดันภายในลูกตานะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นต้อหินเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับ
ครับ นี่เห็นไหมได้ยินคำอย่างชัดไหมฮะคาเฟอีนไม่ได้มีแต่ในกาแฟนะฮะ
ใช่ครับ
โกโก้ก็มี
เพราะเขาพูดชัดเจนแล้วนะคุณอ้อก็พูดว่าคาเฟอีนในโกโก้ครับ
ใช่ครับ โกโก้เลยครับ ทีนี้ผู้ที่มีอาการแบบเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย โกโก้ก็มีส่วนนะครับโกโก้เนี่ยอาจไปขัดขวางการทำงานของหลอดอาหาร
ครับ
ทำให้อาการเนี่ยแย่ลงได้ กลุ่มอาการลำไส้แปรปรวนและท้องเสียนะหากคุณบริโภคสารคาเฟอีนจากผลิตภัณฑ์โกโก้ในปริมาณที่มากอาจทำให้มีอาการแย่ลงครับโกโก้เนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการปวดหัว
ปวดหัว
ไมเกรนของผู้ที่ไวต่ออาการปวดได้
ใช่ ไม่น่าเชื่อนะฮะไม่น่าเชื่อบางคนที่บอกเขากินช็อกโกแลตแล้วเขาปวดหัว
มีจริงๆ
จริงๆนะครับ
จริงๆ
แล้วให้รู้ตัวไว้ด้วยเฮ้ยเราเป็นเว้ยเราเป็นคนในกลุ่มพวกนี้
อืม
คือสารคาเฟอีนในโกโก้เนี่ยมันอาจทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะฮะ
ครับ
ขับแคลเซียมออกมามากทางปัสสาวะด้วย
ใช่ครับมีปัญหาเลยนะครับสำหรับ
แคลเซียมเสียไง
ใช่ใช่แล้วมันออกมาทางปัสสาวะนะสารคาเฟอีนจากโกโก้นะครับทีนี้มาดูผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดการบริโภคโกโก้นะครับอาจจะมีผลต่อการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดระหว่างและหลังการผ่าตัดได้เพราะฉะนั้นควรหยุดรับประทานอย่างน้อยเนี่ย2
อ๋อ
สัปดาห์ คาเฟอีนจากโกโก้นะครับถ้ามีในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้ผู้ป่วยในภาวะวิตกกังวลมีอาการทรุดหนักลงได้ครับ สำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์สตรีที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะครับเนื่องจากว่าคาเฟอีนในโกโก้อาจเป็นอันตรายต่อแม่และเด็กได้ครับ
ทั้งหมดที่พูดมามีแต่คำว่าอาจ มันยังไม่ใช่เป็นข้อมูล
ใช่ครับ
ใช่
100% แต่เป็นข้อมูลที่เขาพบว่ามันมีเกิดขึ้นในบางราย
เป็นไปได้เหมือน
ใช่ครับ
ให้
อย่างที่อาบอกว่ากินโกโก้แล้วใจสั่นกินโกโก้แล้วปวดหัวเลย
ใช่
มีหมดเลย
พิจารณาตัวเอง เราต้องพิจารณาตัวเอง
ใช่ครับ
เราต้องดูว่าเรากินอะไรและแพ้อะไรแต่นี่มันเป็นคำว่าอาจแล้วเราบอกท่าน
ครับ
อาครับ
ครับ
หนูไม่แพ้
ไม่แพ้
หนูดูเช็คแล้วหนูไม่แพ้ใจไม่สั่นหัวไม่ปวดกินได้
คุณเขาไม่ให้กินในปริมาณมากเกินไป
ได้ไม่แพ้
โอ้ยังดีนะครับเขาไม่แพ้เขาก็จะสามารถอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ
อีกสักพักหนึ่ง
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เนื้อคั่วเกลือครับ ฝีมือเขาดิฮะคือสุดยอดจริงๆ
การหั่นแบบนี้ทำให้เราเคี้ยวได้ง่ายด้วยกับเมนูแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ
เริ่มเลย perfect รสชาติมันกลมกล่อมจริงครับ
ได้ยินคำว่าคั่วเกลือแล้วมัน
ครัวคุณต๋อย